ขอบคุณพระเจ้านะครับที่ได้มีโอกาสพบกับพวกเรา วันนี้แล้วก็ เราจะ มา ศึกษาว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง แล้วพระคัมภีร์แนะนำเรายังไง และประสบการณ์ตรงของเราเนี่ยเป็นยังไง นะครับเพื่อว่าเราจะได้พัฒนาตัวเราเองได้ดีขึ้น พบกันพันผูกปลูกสิ่งดี แต่ละวันเราพบใครบ้างหรือเปล่า พบคนที่ไม่เคยพบ พบคนที่คุ้นเคย พบคนที่ทำงานอยู่ด้วยกันแต่ไม่ค่อยได้พบกัน มีความสำคัญมากๆนะครับ ในความเข้าใจของผมเนี่ยก่อนพบกันเราก็จะมีความรู้สึกอย่างหนึ่ง มีทัศนคติอย่างหนึ่ง ระหว่างที่พบกัน การแสดงออกการปฏิบัติต่อกันก็จะสร้างความรู้สึกการรับรู้อีกแบบหนึ่ง และหลังจากพบกันแล้วจะเป็นร่องรอย <laughs> ร่องรอยของความสุขร่องรอยของความพึงพอใจหรือร่องรอยของความไม่สบายใจ เป็นอย่างนั้นไหมในแต่ละวัน เรามีประสบการณ์ตรงอย่างนั้นนะครับก็ขอพระเจ้าช่วยให้เราสามารถจะเข้าใจสถานการณ์และเราเองเป็นผู้กำหนด ส่วนหนึ่งเป็นผู้กำหนด ร่องรอยที่จะเหลือค้างไว้จากการที่เราพบกัน นะครับ เราถ้าเราพันผูกหรือว่าผูกพันกันเนี่ยดีไหม แสดงว่าถ้าเราไม่ผูกพันกันหมายความพบครั้งเดียวนี้พอแล้วนะ <laughs> ภาวนาว่า ขอไม่รับอีกแล้วนะ ถามตรงว่า ถ้าผู้ที่มาหาเราไม่ว่าจะใน กิจกรรมอะไรก็ดีเนี่ยถ้าเขา ผูกพันกับเรา และมีความประทับใจเราอันนั้นเป็นเรื่องที่ดีไหม พวกเราว่าดีไหม กรุงเทพคริสเตียนอยู่ได้มาปัจจุบันนี้เพราะความผูกพันของผู้ที่มาหาเรา ใช่หรือเปล่า แสดงว่าเขาได้รับสิ่งดีแสดงว่าเราทุกคนมีส่วนในการทำทำสิ่งที่ดีปลูกสิ่งที่ดีคำว่าปลูกนี้จะต้องค่อยๆงอกงามใช่ไหมครับ ท้าทายท้าทายเรามาดูว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ Good morning คำพูดนี้เป็นคำพูดที่ดีไหมชีวิตของเรานี่เหมือนกับกล้องถ่ายรูปไหม บางครั้งกล้องถ่ายรูปถ้าเราถ่ายไปเรื่อยเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยได้อะไรที่เป็นแก่น แต่ถ้าเราเน้นจุดที่สำคัญแล้วจะช่วยเราไหม ตอนนี้มีสิ่งเร้ามากมายเราโฟกัสยากไหม ยากขึ้นไหม เด็กๆจะโฟกัสยากไหม ท้าทายนะครับ เดี๋ยวนี้ชีวิตยิ่งต้องโฟกัสผมก็ยอมรับว่าตัวเองก็ต้องพยายามอยู่ เพราะสำหรับผมนี้สิ่งเร้าเยอะมาก นะครับ หน้าจอนี่เป็นสิ่งเร้าที่ทำให้เราโฟกัสยากมาก นะครับคำว่าโฟกัสนี่ก็จะช่วยเรานะครับ ว่าอะไรสำคัญ capture the good times แสดงว่าอะไรก็ตามที่เป็น สิ่งที่ดีที่ผ่านมาในชีวิตของเรา เราบันทึกไว้ได้ไหม เราน่าจะบันทึกไว้ได้ไหม แต่นี้ก็ยอมรับว่าในสถานการณ์จริง negative ที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ย สิ่งที่ไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นกับเราเนี่ยเกิดขึ้นได้ไหม เกิดบ่อยไหม เราสามารถจะ develop สามารถจะพัฒนาให้สิ่งนั้นเป็นบทเรียนสอนเรา ให้เรา เอาตัวออกห่างหรือ ปฏิบัติตัวใหม่เพื่อให้ negative หรือว่าสิ่งที่เป็นลบนั้นไม่เกิดซ้ำ ผมเองก็ยอมรับนะครับก็ต้องต่อสู้กับตัวเองมาก ทีนี้ถ้าเอาเข้าจริงๆแล้ว ทำเท่าไหร่แล้ว คำนี้บอกว่า and if things don't work ถ้าทำยังไงแล้วก็ยังไม่ช่วย เรา ถ่ายภาพใหม่ได้ไหม เริ่มต้นใหม่ได้ไหม ตรงนี้คือสิ่งที่บอกเราว่าในชีวิตของเราแต่ละวันเราอาจจะต้องพิจารณาคำพูดลักษณะนี้นะครับและใช้ประโยชน์ให้ได้นะครับ พบกันถือเป็นบุญวาสนานะครับ แบ่งปันสิ่งดีให้กันถือเป็นกัลยาณมิตร เราต้องการกัลยาณมิตรไหม เราต้องการเพื่อนไหม ทุกคนลองนึกดูนะครับ เพื่อนที่ยังนึกถึงกันเอาใจใส่ช่วยเหลือกัน และพร้อมที่จะให้กำลังใจกัน เรายังมีอยู่พอสมควร ถ้าเรายังมีอยู่พอสมควรเราอยู่ได้ดีไหม มีความสุขในแต่ละวันไหมนะครับก็ถือว่า ผมมีเพื่อนที่โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนนี้เยอะมาก และ เราเองเราก็ได้กำลังใจจากกันและกันดีมากๆนะครับลองนึกดู ความมีเพื่อนของเราอาจจะต่างกันนะครับว่าแต่ละคนที่ถ้าเป็นคนที่เข้าสังคมหรืออะไรอย่างนั้นก็อาจจะมีเพื่อนมากหน่อย นะครับแต่ผู้ที่ชอบอยู่คนเดียวก็ยังมีกัลยาณมิตรได้ไหม ได้ได้นะครับก็ทุกคนที่ถูกใจกัน ก็จะเป็นกัลยาณมิตรให้แก่กันได้นะครับ ทีนี้ เวลาเราพบกับใครเนี่ย เรารู้ไหมว่าคนนั้น ซื่อสัตย์ หรือไม่ซื่อสัตย์ พบกันครั้งแรกรู้ไหม ยาก ยาก เหมาเอาได้ไหม น่ากลัวต้องติดตามดู เมื่อวันที่ยี่สิบสองเมษายน ผมมีประชุมที่กรุงศรีริเวอร์ที่อยุธยา นะครับก็ตั้งแต่เจ็ดโมงก็เรียกรถแท็กซี่จากที่นี่เนี่ยไปที่กรุงศรีริเวอร์ ก็จะเป็นแท็กซี่ของเขาเรียกสหกรณ์อะไรของแท็กซี่นะครับก็ดูดีสะอาดมาก ก็นั่ง แล้วเขาก็ใช้บริการที่เรา จากกรุงเทพคริสเตียนไปกรุงศรีริเวอร์ที่อยุธยา ทั้งหมดแท็กซี่มิเตอร์ขึ้นไป เก้าร้อยเจ็ดสิบสองบาทเยอะไหม เยอะไหม ถ้าเรียก Grab Taxi เจ็ดร้อยบาท ผมไม่รู้หรอกว่าอันนั้นเป็นมิเตอร์ที่ปกติหรือไม่ปกติ แต่ยังไงก็ตามก็ถือว่าเราทำตามหน้าที่เราก็ให้เข้าไป ต่อไป วิธีปฏิบัติของเราผมจะเรียก Grab Taxi หรือผมจะเรียกแท็กซี่ ที่ไม่ใช่ Grab อันนี้คือพฤติกรรมของเราแต่ละคนเนี่ยจะกำหนดพฤติกรรมของอีกฝ่ายหนึ่ง ถ้าเขามีโอกาสเลือก เข้าใจสิ่งนี้ใช่ไหมครับ เข้าใจสิ่งนี้นะครับเพราะฉะนั้น คำว่าสัตย์ซื่อหรือซื่อสัตย์นี่คำว่าซื่อ แปลว่าตรง ไม่คด ไม่หลอกลวง สัตย์แปลว่าจริง ซื่อสัตย์ก็ต้องเป็นคนที่ ใช้ความจริงอย่างตรงไปตรงมา ไม่บิดเบือน ผู้ที่มาที่โรงพยาบาลเขาต้องการผู้ที่ สัตย์ซื่อหรือซื่อสัตย์ไหม ที่จะ อำนวยประโยชน์ให้แก่เขา โดยที่เราไม่ทำอะไรก็ตามที่ไม่ตรงกับความเป็นจริง ในพระคำพระคัมภีร์เตือนเราเลยนะครับมีพระธรรมบอกว่าให้เราเอาความจริงนี้คาดเอว ถ้าเอาความจริงคาดเอวแสดงว่าถ้าความจริงไปกับเราด้วยเนี่ยเราจะไปไหนเราก็ไปได้สะดวก ไม่ต้องพะวักพะวงว่ามีคนจะจับได้ว่าเราทำสิ่งที่ไม่ซื่อสัตย์ไม่ตรง ดีกว่าไหม พวกเราว่าดีกว่าไหม ความเชื่อมั่นและความไว้วางใจเพราะฉะนั้นพระคัมภีร์เตือนมากๆเลยนะครับผมเองผมก็ต้องระวังเพราะหลายๆครั้งเรามีเป้าหมายเรามีความอยากอะไรที่อาจจะไม่ไม่สู้จะดีหรือไม่ดีเลย ในความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนเองผมเชื่อว่าขณะนี้เนี่ย เราเองเราก็ต้องพยายาม พิสูจน์ตัวเองให้ยังเป็นที่เชื่อมั่นและไว้วางใจนะครับ เราทุกคนถามว่าใครบ้างที่จะต้องทำหน้าที่นี้ ทุกคนในโรงพยาบาลต้องทำหน้าที่นี้ไหม ต้องทำ และผู้ที่พบปะโดยตรงกับผู้ที่มาติดต่อกับเราไม่ว่าในกิจกรรมอะไรก็ตามท่านคือด่านหน้าของเราท่านคือผู้แทนของเรา ใช่หรือเปล่า เพราะว่าปฏิบัติอะไรแล้วร่องรอยของความประทับใจหรือความไม่ค่อยจะสบายใจมันจะปรากฏอยู่ที่นั่นเพราะฉะนั้นผมให้ความสำคัญกับ ทุกคนที่ทำหน้าที่ในโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียน เดี๋ยวนี้เรามีผู้ที่มาเป็น ทำงานร่วมกับเราที่เรียก subcontractor มีไหม มีรปภใช่ไหมครับมีทำความสะอาดใช่ไหมครับมีทำอย่างอื่นด้วยน่าจะมี เราก็ต้อง พยายามให้เขาเมื่อพบกับเราแล้วผูกพันกับเราเป็นส่วนหนึ่งของเราเป็นหน้าตาของเราด้วยใช่ไหมครับ อันนี้ก็ต้องเป็นความพร้อมของเราทุกคนที่จะอยู่ด้วยกันนะครับ ทีนี้บ่อยครั้งเวลาเราอยู่ด้วยกันเนี่ยหลายๆครั้งเราทำอะไรที่ จะเรียกว่าเป็นความผิดความบกพร่องไหม พวกเราว่ามีไหม ในชีวิตของเราเราเคยทำอะไรผิดไหม ผมเพิ่งย้ำความว่าพูดความจริงไปตะกี้นี่เองนะครับ <laughs> ผมเองก็ต้องพูดความจริงด้วยนะครับไม่งั้นก็เป็นแบบอย่างที่ไม่ดีไม่ตรง นะครับ ทีนี้ทุกครั้งที่เรารู้ว่าเราทำอะไรผิด ก็จะมีคนอยู่สองประเภท ประเภทที่หนึ่งที่เรียกว่ามี ภาษาอังกฤษเรียกว่ามี drive to defend มีความพร้อมที่จะปกป้องตัวเองนี่เยอะมากไม่ยอมผิด คนนี้น่ากลัวไหม เราเป็นคนน่ากลัวด้วยไหม ท้าทาย อีกประการหนึ่งในแง่ของพฤติกรรมก็คือว่าทุกครั้งที่มีอะไรที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับเราเนี่ยเราโทษคนอื่น สองกลุ่มนี้จะอยู่ในทำนองเดียวกันก็คือพัฒนายากเพราะอันที่หนึ่งไม่ยอมรับว่าตัวเองมีส่วนผิด อันที่สองนอกจากไม่ยอมรับแล้วยังไปโบยให้คนอื่น โอกาสจะพัฒนามีไหม เมื่อเราไม่ผิดเราก็ไม่ต้องพัฒนาแล้ว เพราะฉะนั้นผมก็ขอว่าตัวผมเองและพวกเราทุกคนที่พยายามที่จะพัฒนาตัวเองเราต้องลด drive to defend นี่ลงความพร้อมจะปกป้องตัวเอง หรือว่าความพร้อมจะโทษคนอื่นเนี่ย ให้ชัดเจน คำไทยมีไหม คนดีชอบอะไรช่วยตอบดังๆ โอเคแล้วคนอะไร ชอบแก้ตัวเราเป็นคนดีดีกว่าเป็นคนอะไรใช่ป่ะ ชัวร์ นะครับน่าจะเป็นลักษณะนั้นนะครับแต่นี้ถ้าเรา ยอมรับกับพระเจ้าว่าเราทำผิดไปแล้วด้วยความถ่อมใจ พระเจ้าจะอภัยให้เราไหม เวลาลูกมาหาเราหรือเด็กๆมาหาเรายอมรับว่าเขาทำผิดเราอภัยให้เขาไหม ท่าทีเขาจะสบายใจขึ้นไหม อันนี้คือท่าทีของเรา เพลงที่เราร้องตะกี้นี้บอกเด็กเป็นเพลงของเด็ก แต่สำหรับพระเจ้าหรือสำหรับผู้ใหญ่แล้ว ทุกคนในสายตาของของพระเจ้าในสายตาของผู้ใหญ่เราทุกคนเป็นเด็กใช่ไหม ลูกอายุห้าสิบแล้วยังเป็นเด็กในสายตาของพ่อแม่ไหม ยังเป็นไหม ผมเป็นพยานว่ายังเป็น ไม่ได้ว่าใคร นะครับ แต่ยังเป็น นะครับ <laughs> ท้าทายนะครับพระเจ้าจะทรงโปรดยกบาป ให้เราพ้นจากการอาธรรมแสดงว่า พระเจ้าไม่ต้องการให้เราทำผิดซ้ำ ความน่ากลัวก็คือการที่เราทำผิดซ้ำ คนที่มีอำนาจกับคนที่ไม่มีอำนาจใครจะทำผิดได้มากกว่ากัน คำถามนี้ ไม่พึงประสงค์แต่ถามไปแล้วไม่ต้องการคำตอบ นะครับ เราจะเห็นในสังคมไทยจะเห็นทุกแห่งเลยนะครับอันนี้คือความน่ากลัว ตอนนี้เราสารภาพกับพระเจ้านี่ง่ายใช่ไหมครับ น่าจะง่ายนะถ้าเรายินดีนะครับแต่เราสารภาพกับผู้ที่เราอยู่ด้วยง่ายหรือยาก พวกเราว่าง่ายหรือยาก แล้วแต่นิสัยเราใช่ไหม แล้วแต่นิสัยเราเพราะฉะนั้น ถ้าเรา พร้อมที่จะบอกความบกพร่องของเราให้กับทุกคนรับฟัง เราเองเราก็ตระหนักเราก็จะได้มีโอกาสแก้ไข น่าชื่นใจถ้าเราสามารถทำอย่างนั้นได้นะครับ แต่นี้ของเราเองนอกเหนือจากการที่เราสารภาพซึ่งกันและกันแล้ว ถ้ามีใครมายินดีที่จะยอมรับว่าตัวเองบกพร่องและพร้อมจะพัฒนา แล้วสิ่งที่ช่วยเราในความคิดในจิตวิญญาณในจิตใจของเราก็คือถ้าเราอธิษฐาน เผื่อกันและกัน ทุกครั้งที่เราอธิษฐานเผื่อใครหรือเราอาจจะใช้คำพูดว่าเราภาวนาเผื่อใคร ขอพรจากพระเผื่อใครแสดงว่าขณะนั้นจิตใจเราดีขึ้นไหม พวกเราว่าดีขึ้นไหมดีขึ้นชัดเจนนะครับ เราช่วยตัวเองไหม เราช่วยตัวเองและช่วยให้คืนความผูกพันคืนความสัมพันธ์ได้เป็นอย่างดีด้วยนะครับ และพระคัมภีร์บอกว่าคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมนั้นมีพลังทำให้เกิดผล เริ่มต้นเกิดเกิดผลในใจของเราที่ทำให้ใจของเราสงบลง จิตใจของเราเวลาสงบลงหรือนิ่งลงความคิดของเราก็จะค่อนไปทางดีมากกว่านะครับ ทีนี้ คำพูดตอนนี้เป็นคำพูดที่กษัตริย์ดาวิดพระองค์เอง พระองค์ตระหนักว่า ถ้าเผลอเมื่อไหร่บางครั้งเราพ่ายแพ้กับการทดลอง เรามีความต้องการที่ผิดปกติหรือไม่ไม่ไม่พึงประสงค์ ทีนี้ก็ต้องขอพระเจ้าช่วยสร้างใจสะอาดภายในข้าพระองค์เพราะถ้าใจสะอาดความคิดก็จะสะอาดไหม การกระทำก็จะสะอาด ใจสะอาดนอกจากใจสะอาดแล้ว ขออ่านพร้อมๆกันทั้งหมดตั้งแต่ข้าแต่พระเจ้าสิครับ ข้าแต่ ฟื้นน้ำใจที่หนักแน่น ขึ้นใหม่ ทุกครั้งในแง่ของใจเนี่ยผมยอมรับเลยว่ากำลังใจของเราเนี่ยสำคัญที่สุด ผู้ที่ดูแลผู้ป่วยจะรับทราบดีว่าไม่ว่าเป็นผู้ป่วยในห้องธรรมดาหรือในห้องผู้ป่วยหนัก ถ้ากำลังใจดีมีพลังใจนี่ดีไหม หนักแน่นดีไหม ผมว่าตรงนี้เป็น เป็นพรถ้าพระเจ้าประทานให้เรานี่เป็นพรที่ดีมากๆเลยพระเจ้าตั้งใจจะประทานให้เราอยู่แล้ว แต่เราต้องขอในสิ่งที่ตรงกับน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับ ถ้าเรามีใจอย่างนี้ความผูกพันก็ง่ายขึ้นไหม เวลาเราอยู่ด้วยกับคนที่เราสบายใจความผูกพันก็เพิ่มขึ้นนะครับแล้วทุกคนก็ต้องการสิ่งนี้ พระธรรมตอนนี้คือพระธรรมที่บอกให้เรารับทราบว่า เมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าเราคิดสลับบทบาทได้เราจะเป็นบุคคลที่มีน้ำใจมากขึ้น ใช่ไหม ใช่ไหม นะ ปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างที่เราต้องการให้เขาปฏิบัติต่อเรา ใครเป็นคนเริ่มต้น ไม่ได้ยิน ตัวเราเป็นคนเริ่มต้น พระคัมภีร์สอนทุกครั้ง ไม่ใช่อะไรผมหูตึงขอโทษ <laughs> ตอนนี้อวัยวะชำรุดหูขวาชำรุด เพราะฉะนั้นพระคัมภีร์สอนเรา ตั้งใจที่จะให้เราผู้ที่รับรู้พระคัมภีร์ปฏิบัติ แต่ถ้าเรานำไปแนะนำนำเราไปสอนคนอื่นก็เป็นสิ่งดีนะครับไม่ใช่สิ่งไม่ดี แต่ตัวเราเองต้องปฏิบัติก่อนไหม อันนี้คือสิ่งที่เราเองรับทราบ แล้วก็ต้องต้องทำนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือธรรมบัญญัตินะครับ ที่เราทุกคนเองจะต้องถือปฏิบัตินะครับ ทีนี้ใน อันนี้ พวกเราอ่านพร้อมๆกันอีกสักทีสิครับ พวกเราว่าจริงไหม เราคิดเราฝันอะไรได้เยอะมากเลย แต่เราไม่พยายามทำตามที่เราคิดเราฝันเราจะเป็นได้ไหม คำตอบคือเราก็เป็นได้แต่ฝัน เป็นได้ในแง่ของการเริ่มต้น แต่ไม่มี ไม่มีผลลัพธ์ที่พึงประสงค์นะครับก็ ขอบคุณสรรเสริญและขอบพระคุณพระเจ้าที่ ท้าทายมากๆโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนยังเป็นที่ต้องการ และเราทุกคน ที่ทำงานที่นี่จะต้องรักษาภาพลักษณ์จะต้องมีส่วนในการปลูกสิ่งดี ให้กับผู้ที่เราอยู่ด้วยไม่ว่าจะเป็นคนในหรือคนนอก ผมไม่ถามหรอกว่าทำกับคนในหรือทำกับคนนอกอย่างไหนสำคัญหรืออย่างไหนยากกว่ากัน ทุกอย่างยากหมดถูกไหมทุกอย่างยากหมด เพราะอะไรเพราะเราเลือกผู้ที่เราอยู่ด้วยได้ไหม ได้บางส่วนได้บางคนไม่ได้ทุกคน และแต่ละคนต่างใจไหม ต่างใจต่างเป้าหมายต่างความ รู้สึก ผมเองยอมรับเลยทุกครั้ง เวลาอยู่ในที่ประชุมโดยเฉพาะในที่ประชุมของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ มีหลายภาคส่วนอยู่ในนั้นและทุกคนมีเป้าหมายไหม ปลูกสิ่งดีกับเขาเหล่านั้นได้ไหม ก็ต้องพยายามบังคับตนเองไหม ที่ไม่เอาเฉพาะเป้าหมายของเรา และพยายามไปโน้มน้าวใจคนอื่น มีใครเปลี่ยนใจใครได้ไหม ช่วยพยักหน้าหรือสั่นศีรษะนิดหนึ่ง <laughs> ตกลงพยักหน้าหรือสั่นศีรษะมากกว่า มีใครเปลี่ยนใจคนอื่นได้ไหม เราต้องพูดให้ข้อมูลให้ความ จะให้ให้ความเป็นจริงหรือให้อะไรก็แล้วแต่เพื่อให้เขาหรือเพื่อให้ขอให้พระเจ้าช่วยเปลี่ยนใจเขาให้รู้จักความจริงความถูกต้อง ความที่เป็นประโยชน์เพราะฉะนั้นก็ ถ้าเราขอบพระคุณพระเจ้าเราก็ขอพระเจ้าช่วยในโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียน แต่ก่อนที่พระเจ้าจะช่วยเราเราต้องเชื่อฟังและทำตามไหม ต้องรักษาภาพลักษณ์ของสถาบันของพระเจ้าไหม รับใช้บนเงื่อนไขของพระเจ้าที่บันทึกไว้ชัดเจนในพระคัมภีร์ก็ขอบคุณทางโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนและทีมผู้บริหารและทีมศาสนกิจ ที่เรารักษา ครึ่งชั่วโมงคิดดี มา ทุกครั้งมา ตั้งแต่เริ่มต้น เราทำมาแล้วชั่วอายุของเราเป็นวัฒนธรรมของเราเพราะฉะนั้นถ้าเราได้รับสิ่งดีตั้งแต่เช้า มีความรู้สึกที่ดีพร้อมจะพัฒนาตัวเองเราเชื่อว่าพระเจ้าจะอวยพรเรา และเมื่อพระเจ้าอวยพรเราแล้วเราสามารถเป็นพร ปลูกสิ่งดีร่วมกับคนอื่นได้ไหม มีทัศนคติที่ดีต่อกันได้ไหม มีปัญหาอะไรแก้ไขในทางที่สร้างทางเลือกที่เป็นสิ่งดี มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้สิ่งที่เราทำไม่ได้ พระเจ้าสัญญาว่าพระองค์จะช่วยเรา นะครับขอเราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาขอพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะที่เตือนสอนให้ข้าพทั้งหลายได้เป็นคนสัตย์ซื่อและเป็นคนที่พร้อมที่จะพัฒนาตนเอง สำรวจและพร้อมที่จะยกโทษและอภัยให้กับคนอื่นเหมือนอย่างที่พระองค์ได้ทรงโปรดอภัยให้กับข้าพทั้งหลายทุกๆคนด้วยขอได้ทรงโปรด ประทานพระพรกับข้าพทั้งหลายและครอบครัวและประทานพระพรกับทุกคนที่ผ่านเข้าออกในโรงพยาบาลแห่งนี้ด้วยขอบพระคุณในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
พระเจ้าเป็นความรัก พระเจ้าไง พระเยซู เสด็จลงมาสู่ โลกมนุษย์ช่วยปวงชน ความรักนั้นใหญ่หลวงเปรียบห่วงน้ำกระแสชน ความมองรวมกับมวลปุถุชนพ้นราคี อาเมน
พระเจ้าอวยพรครับ